สวัสดีค่ะวันนี้จะมาขายบอนสีนะคะบอนสีนางรากษสนะคะนี่ก็คือต้นที่เขาโตแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูต้นเล็กนะคะว่า จะขายต้นไหน วันนี้มีมาขาย2ต้นเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะนี่ ต้นนี้สวยนะคะต้นนี้ก็ ฮาร์ปแดงแดงสวยนะคะ สวยงามมาก ต้นนี้มี5ใบนะคะ5ใบ ดูความสูงของเขานะคะเดี๋ยวจะวัดให้ดู นี่ก็คือไม้บรรทัดนะคะ นี่ดูความสูงของเขานะคะ นี่ไม้บรรทัด นี่ก็ นี่12นิ้วนะคะ ว่าตรงไหนดีเดี๋ยวนะคะนี่ถ้าเราวัดอย่างนี้นะคะ ก็สูง นะคะสูง 10 นิ้วนะคะ สูง10 นิ้วอ่ะ ไม้บรรทัดมี12นิ้วนะคะ กระถาง4นิ้วนะคะต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ใครโทรมาก่อนได้ก่อนนะคะต้นนี้ก็ ประมาณ8นิ้ว เกือบ9นิ้วนะคะต้นนี้ก็สวยนะคะสีแดงสดนะคะ ซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ว่าตอนนี้จะขายแล้วเพราะว่าเรามีต้นแม่อยู่ ส่วนต้นนี้ นี่ให้ดูเลยตอนแรกเมื่อเช้าถ่ายไปนะคะ อีก2ต้นเนาะต้นนี้ต้นที่3นี่ค่ะที่เราบอกว่าเขาสวยเห็นไหมคะรัศมีเงินเขาสวยฮาร์ปเขียวขาวแล้วก็มีชมพูเนี่ยต้นนี้จริงๆแล้วก็คือ อยากจะเก็บไว้นะคะแต่ว่า นึกไปนึกมาของเราก็มี2ต้นเนาะ ถ้าเขาต้นโตนี่จะขายลำบากนะคะ ก็เลย นำมาขายวันนี้เลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะยังไม่มีอีกนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็2ต้นก็ รัศมีเงินเนาะก็มี ต้นประมาณเดียวกันนะคะซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่า ต้นเล็กนะคะตอนซื้อมานะต้นเล็กตอนนี้ เลี้ยงได้หลายเดือนแล้วนะคะ ดูค่ะความสูงของเขา เขาเป็นทรงพุ่มเตี้ยนะคะเกือบ8นิ้วนะคะนี่ค่ะ กระถาง4นิ้วนะคะต้นโตแล้วนะคะ ดูความงามของใบเขา อย่างนี้เลยนะคะ มีอยู่3ต้นนะคะรัศมีเงิน 1ต้นแล้วก็นางรากษส2ต้นนะคะ ราคาต้นนี้จะโตหน่อยนะคะใครโทรมาก่อนก็ได้ก่อนนะคะ ต้นนี้ ราคาเท่ากันหมดเลยนะคะ990ต้นละ990นะคะ หมดแล้วหมดเลย นะคะวันนี้มีเท่านี้นะคะ กว่าจะมีก็ต้องรอ หน่อต้นนี้นะคะสำหรับนางรากษสนะคะ นี่ค่ะ ต้องรอหน่ออย่างเดียว คงอีกนานนะคะเพราะว่า โตช้า โอ้ยถ้าเป็นย้อนไป หลายเดือนที่แล้วโอ้ต้นแค่นี้1,000 กว่านะคะเกือบ 2,000 นะคะ ค่ะอย่าลืมนะคะโทรมาได้เลยนะคะ ใครสนใจก็ เดี๋ยวจะให้เบอร์โทรไว้ปักหมุดไว้ใต้คลิปนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ